เคล็ดลับเลือกแตงโม เลือกแตงโม วิธีเลือกแตงโมดูยังไง นี่คือเคล็ดลับแชร์ต่อๆกันไปเลย 5 วิธีเลือกแตงโม หวานอร่อย แบบฉบับชาวนา มือฉมัง บอกเลยละกันว่า จริงๆแล้วเราเลือกแตงโมได้จากเปลือกของมัน อีกทั้งยังมี 5 เทคนิค วิธีเลือกแตงโม ลูกโตๆหวานๆ ตามคำบอกเล่า จากชาวนาผู้เชี่ยวชาญกันด้วย ฉะนั้นจะรออยู่ใยไปดูกันเลย ดูจากขนาดแตงโม เป็นความจริงที่คนมากมายมักเชื่อว่า ผลไม้ที่มีขนาดใหญ่จะมีรสชาติดีกว่าขนาดอื่นๆ ซึ่งใช้ไม่ได้กับแตงโม เราควรเลือกซื้อแตงโมขนาดกลางมากกว่า เพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุด ดูจากเพศของแตงโม หากคุณเน้นที่คุณภาพไม่เน้นปริมาณ แตงโมเพศเมียคือคำตอบของคุณ เพราะแตงโมเพศเมียจะมีรสชาติที่หวานกว่าเพศผู้ ในขณะที่ แตงโมเพศผู้ นั้นจะมีปริมาณน้ำมากกว่า ส่วนการแยกเพศของแตงโม เราสามารถสังเกตได้จากรูปร่างของมัน โดยแตงโมเพศผู้จะยืดและยาวกว่า ขณะที่แตงโมเพศเมียจะอวบและกลมกว่า วงด่างสีเหลืองขุ่นบนผลแตงโม หลายคนอาจสงสัยว่าอะไรคือ วงด่างสีเหลืองขุ่นบนผลแตงโม แต่หากสังเกตให้ดี แตงโมจะมีวงด่างสีเหลืองนี้บนผลทุกลูกอยู่แล้ว เนื่องจากผลแตงโมแนบอยู่กับดินเป็นเวลานาน ส่วนวิธีเลือกแตงโมจากเทคนิคนี้ คือเราควรเลือกวงด่างที่มีสีเหลืองเข้มๆ เพราะมันบ่งบอกว่าแตงโมผลนั้นได้มีเวลาสุกอยู่บนต้นนานก่อนที่จะเก็บทำให้มีรสหวานอร่อยกว่าลูกที่มีจุดสีขาวหรือไม่มีเลย ฉะนั้นเวลาไปซื้อแตงโมก็พลิกหาเจ้าวงด่างนี้นิดนึง ถ้าเลือกที่มีสีเหลืองเข้มจนออกเป็นสีทองได้ยิ่งดี เถาของแตงโม เถาของแตงโมเป็นตัวบ่งบอกความสุกงอมของมัน และเพื่อที่จะเก็บแตงโมที่คุณภาพเยี่ยม ควรเลือกแตงโมที่มีเถาแห้งๆ ม้วนงอมาก หวานมาก เพราะหากเป็นเถาสีเขียว มีความหมายว่ามันถูกเก็บมาเร็วเกินไป รสชาติมันยังไม่ค่อยเยี่ยมที่สุดเท่าแตงโมที่ควรจะเป็น รอยแยกรูปใยแมงมุมของแตงโม รอยแตกบนผิว รูปใยแมงมุมของแตงโม เป็นตัวที่บ่งชี้ว่า เคยมีผึ้งสัมผัสมันบ่อยแค่ไหน หากยิ่งมากครั้ง รอยแตกนี้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นสัญญาณของการผสมเกสรดอกไม้ของผึ้ง และบอกเราได้ว่า แตงโมผลนี้หวานมากแค่ไหน ลายเส้นที่ก้นชิดกันเท่ากับเปลือกบาง แสดงว่าเปลือกแตงโมบาง ผิวเปลือกเข้ม เท่ากับหวาน เส้นเปลือกชัดเจน เท่ากับยิ่งหวานอร่อย ลายเส้นห่าง เท่ากับแนวเมล็ดก็จะห่าง ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ